เอาละครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาสอนดาวน์โหลด Arena Outbreak นะครับ อ่า อย่างแรกก็เข้าไปที่ประเทศและภูมิภาคครับ เข้า App Store แล้วเข้าประเทศภูมิภาค แล้วเข้าไปครับ ไปเปลี่ยนประเทศ แล้วก็ไปที่จีนแผ่นดินใหญ่ครับ อ่า เข้าไปกดยินยอมให้หมดครับ อ่า แล้วก็กรอกตามผมเลย อันนี้ก็มั่วๆไป มั่วๆ มั่วๆไปครับ มั่วไป อันนี้เป็นเลขไปรษณีย์ครับ หนึ่งแสน ใส่เข้าไปครับ อันนี้ก็ใส่อะไรไปก็ได้ อันนี้เบอร์โทรมั่วๆไปครับ แล้วก็ตัวนี้ก็กดเลือกอะไรไปก็ได้ครับ นะครับ อ่า แล้วเราก็พิมพ์เข้า Arena Outbreak ครับ อ่า เสร็จตอนนี้ก็ดาวน์โหลดได้เลย แต่ต้องมี WeChat นะครับ ถึงจะเล่นได้